สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนะคะจีน VIP เช้าบ่ายนะคะ
ไม่จะคลิปแล้ว
ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 25 ก่อนนะคะพี่น้องคะเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 25 นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 7 และ 6 เด่นรอบบ่าย 0 และ 9 นะคะ หุ้นวีนะคะ รอบเช้าบนมา 820 ล่าง 92 นะคะพี่น้องคะ ใจเขียนผิดนะคะ ใจสลับนะคะ หุ้นวีหุ้นจีนกับ V กับจีนปกตินะคะ ก็เลยได้แก้นะคะ รอบบ่ายใจให้เด่น 0 และ 9 บนมา 816 ล่าง 88 วันนี้หลุดนะคะ ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายแล้วพี่น้องเนาะสลับกันมานะคะ ค่ะมาต่อนะคะ วันที่ 26 ค่ะ วันที่ 26 นะคะพี่น้องคะเด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ0นะคะ 09 08 07 06 05 04 นะคะ 9 นะคะพี่น้องคะ98 97 96 95 94 93 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ อยู่ที่ 8 และ 7 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องคะ80 87 82 84 89 แล้วก็ 85 นะคะ 7 นะคะพี่น้องคะ78 70 71 76 79 74 นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะพี่น้องรอมาปับค่ะ เขียนอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 0987 ค่ะ 09 08 07 นะคะพี่น้อง 9 9 9 8 9 7 นะคะ 8 ด้านล่าง 80 87 89 7 นะคะ 78 70 นะคะ นะคะ 79 นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับ FC ท่านไหนนะคะที่ชอบวิ่งรูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้ 0987 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานๆค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ